นี่กะจะให้แข็งกันทั้งใจแข็งกันทั้งมือเลยหรือไงฮะเออไม่ยังไม่ดังนะฮะหมายเลขหนึ่งครับอ่ะนี่เสร็จแล้วก็ล้วงขึ้นมานะครับจะเป็นลูกแก้วอย่างนี้นะครับแล้วก็กำไว้คนละลูกนั่นเองอ่า
ฮัลโหลอ่าใช่ครับผม
นะฮะส่งเลยไหมครับ ส่งเลยไหมครับบอส
ส่งมาเลยครับ
ส่งไปเลยนะครับผมอ่า
ให้ทุกคนล้วงนะครับผมแล้วก็
ทุกคนล้วงให้ครบนะครับคนละหนึ่งลูก
แล้วก็หยิบลูกแก้วไว้แค่คนละหนึ่งลูกเท่านั้นครับผม
ช่วยกันได้นะครับช่วยกันได้นะครับผมใครอยากจะมานะฮะ
หยิบไปแค่คนละหนึ่งลูกแล้วก็ถือไว้นะครับ
หยิบกันไว้คนละหนึ่งลูกนะครับคนละหนึ่งลูก
ต้องหยิบครับ
และถือเอาไว้นะครับผม คือบอสเนี่ยตอนแรกเนี่ยจริงๆจะบอกว่าคือ เกมเนี่ยมีแค่ล้วงลูกแก้ว
อ่า
แต่ไอ้น้ำแข็งเนี่ยบอสเพิ่มเอง นะครับผม
เอ้าล้วงธรรมดามันก็ไม่ตื่นเต้นไง
อยากให้เย็นๆเออนี่ในในที่
ได้ใช่ครับผม
True Music นะสยามเด็กเล่นนะผมมีล้วงแบบนี้ด้วย
ผมมีเกมแบบนี้ด้วย
ให้เอามือจุ่มค้างไว้แล้วตอบคำถาม
ตอบคำถามแล้ว
เครียดมาก
โอ้ย
เครียดมากนะครับอ่ะล้วงให้ได้คนละหนึ่งลูกก่อนนะครับแล้วเราเราจะค่อยเข้าสู่
โหด
ขั้นตอนต่อไปของเกมของเรานะครับผม
ล้วงแล้วก็ถือไว้นะครับแล้วก็อย่าทิ้งนะครับล้วงแล้วอย่าทิ้งนะครับถือไว้นะครับ
ครับ ส่วนบางคนที่บอกว่าตอนนี้คอแห้งหิวน้ำนะฮะก็ล้วงเอาน้ำแข็งมาอมด้วยก็ได้ครับผมเป็นน้ำแข็งประชาชนนะฮะผ่านมาตั้งแต่แถวแรกเลย
ใครใครคนแรกก็ยังแบบ
อย่า
ธรรมดาหน่อยคนได้ไทยเริ่มเค็มแล้ว
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งเค็มมาเชียวนะฮะเออนะครับอ่ะล้วงไว้คนละลูกไม่ต้องล้วงลึกมากครับยังไงก็มีอยู่แค่นั้นนะฮะ
ล้วงไว้คนละหนึ่งลูกแล้วอย่าทิ้งนะครับอย่าไม่ใช่ล้วงเสร็จ
เออ เออนะฮะอย่าไปดิ่งเล่นนะครับอ่าทางด้านนี้ได้ยังครับได้ยังครับตรงไหนยังไม่ได้ยกมือหน่อยเร็วคนน่ารักเร็วเร็ว
อ๋อแถบนี้แถบนี้
โอ้โห เจ้าหน้าที่เราไปตามมือเลยนะครับอ่า เออเออรบรบกวนเวลายกอ่ะดูคนข้างๆด้วยว่ากลิ่นเราไปทำคนความรำคาญให้เขาหรือเปล่าเอาไม่มีนะไม่มีนะเออเออเออนะฮะมา อ้าวฝั่งนี้ยังไม่ได้เลยโถไปไหนเนี่ยฝั่งนี้เอายกมือหน่อยใครยังไม่ได้ล้วงอ่า เออนะฮะฝั่งนี้ได้เกือบหมดแล้วเอาด้านหลังนะด้านหลังนี่ยังไม่ได้ล้วงเลย เอาไปด้านหลังหน่อยเร็วโถหมดยัง
โถอยู่ไหนครับ
นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าล้วงล้วงล้วง ล้วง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 บนล้วงล่างล้วงหน้าล้วงหลังล้ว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 ง ล้วงล้วง
ล้วงอะไรต่อ
ขอบคุณท่านดนตรีมากนะผมไม่รู้จะล้วงอะไรนะโอเคตอนนี้ทุกคนได้แล้วนะครับอ่า
ได้ยังครับล้วงหมดใครยังไม่ได้ล้วงบ้างครับ
เอ เอ ให้บอสกำเอาไว้ก่อนนะครับกำเอาไว้ครับอ่านะฮะ
ครับ
ห้ามดูครับห้ามดูนะครับผมห้ามดูเดี๋ยวจะหาว่าเตรียมกันตรงไหนยังไม่ได้ครับตรงไหนก็ไม่ได้ครับตรงไหนยังไม่ได้อ่าได้แล้วครบแล้วนะครับ ฝั่งนู้นอะไรครับ
ล้วงยังครับ
ล้วงแล้วนะครับอ่าตอนนี้ครับให้ทุกคนชูลูกบอสเอ้ยลูกแก้วขึ้นมา
ครับลูกอะไรครับ
ลูกแก้วของบอส
อ๋อลูกแก้ว
ลูกแก้วของบอสนะครับผมชูขึ้นมาครับชูขึ้นมาครับแล้วดูไว้นะครับ ใครที่ ลูกแก้วตรงกับของบอสขึ้นมาบนเวทีครับ ลูกลูก
เงี้ยว
ไอ้นั่นนิ้วนั่นนิ้วอ่า ลูกแก้วใสครับลูกแก้วใสๆไม่มีสีครับลูกแก้วใสๆมีไหมฮะ
สีใสครับลูกแก้ว ใสๆนะครับ
อ่าลูกแก้วต้องเป็นแก้วใสเลยนะครับ
ที่จะมีขีดขีดอยู่ตรงกลางครับ
อ่า มีขีดขีดตรงกลางด้วยนะครับมีขีดขีดตรงกลางครับนี่ดูตัวอย่าง
นี่ นี่นี่นี่
อันนั้นใช่เลยครับใช่ไหมฮะมาบนเวทีครับมาบนเวทีครับบนเวทีครับบนเวทีมาเลยอันนี้ใช่อันนี้ใช่อ่ามาเลยมาเลย
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ อ่า
ถูกต้องถูกต้องมาโอ้โห
อ่าครับผม ครับผม
มาเลยนะครับมาเลยนะฮะมีอีกไหมมีอีกไหม
อ๋อ
อ่าข้ามสีกันเลยใช่ครับบนเวทีครับมาบนเวทีเลยครับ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 อ่า และตอนนี้เราก็ได้สมาชิกนะครับทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก โอเคทั้งหมดแถวตรง ซ้ายหัน
เอาไปไปตามเลย
ขวา หัน ไอ้นี่ก็เชื่อคนง่าย ให้ทำอะไรก็ทำเออน่ารักนะฮะน่ารักอ่ะโอเคชูลูกแก้วด้วยนะครับอันนี้ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่ะผมเก็บก่อนนี่นะครับเก็บก่อน
อ่าถูกต้องตามกติกาครับผม
เพราะว่าทั้งหมดนี้นะครับ
ต้องมาต่อกันอีก
จะต้องมาต่อกันอีกรอบหนึ่งนะฮะโดย การแข่งขันในรอบนี้ครับจะให้ทุกคนครับ วิดพื้นคนละห้าสิบครั้ง
ใครหมดแรงก่อนแพ้
ใครหมดแรงก่อนแพ้เออเออนี่
ดูดูทางแถบก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ fan meeting บอสหรือว่าเป็นค่ายทหารเนี่ย มีมาเดินสวนสนามด้วยแล้วก็วิดพื้นไม่ฮะ เราจะให้ล้วงแต่คราวนี้ให้บอสเป็นคนถือให้ล้วงเองอ่า
อ่า
ชื่อชื่อเกมง่ายๆว่าเกมล้วงบอสอ่า แต่เป็นเกมล้วงลูกแก้วนะครับเอาให้ได้หัวใจนะฮะนี่ ล้วง มันจะมีแค่ลูกเดียวโอ้ยอย่างนี้แต่เขาจะมองเห็นกันไหมอ่ะเขาก็เห็นกันนะดิอย่างเงี้ย ห้ามเห็นน่ะหลับตาหลับตาไม่โกงไม่โกงหลับตาอ่ะทุกคนหลับตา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 หลับตาสิครับ รู้แล้ว
คุณครูแล้วนะ
รู้แล้วว่าอยากจะมองบอสใกล้ๆแต่หลับตาแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ เอออ่ะหันไปด้านนี้หันไปด้านนี้หันหันหันด้านนี้ครับด้านนี้ด้านนี้อ่า
เราใส่แล้วนะครับ
เอา ไม่ได้หลับตาก่อนหลับตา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 ผมช่วยถือ ผมเพิ่งค้นพบว่าไอ้ป้ายไฟนี้นอกจากจะให้กำลังใจคนที่เรารักได้แล้วยังเป็นเสมือนไฟส่องหน้าตอนคุณรักให้สัมภาษณ์ด้วยเมื่อกี้นี้ อ่านะฮะให้มองเห็นกันเร็วล้วงขึ้นมาหนึ่งลูกอาจารย์อาจารย์เร็ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นานไปนะนานไปขยี้ใหญ่เลยล้วงไปแล้ว เล็กเล็กอย่าเพิ่งดูเล็กอย่าเพิ่งดูคนต่อมาล้วงเลยล้วงเลย โอ้ยเย็นโอ้ยเย็นยังไม่ถึงตัวเองเลยตัวเองไม่ได้ล้วงเลยโอ้ยเย็นแล้วเอออ่ามาคนละลูกอ่าอันนี้หลับนะครับยืนหลับให้หลับตาเฉยไม่ได้ยืนหลับนะอันนี้หลับยาวเลยครับไม่ยอมล้วงเลยนะครับอ่าล้วงครับล้วงครับเอามองอย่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 ามองอาทีละคนแหมก็จะล้วงเป็นคู่ อ่า อ่า อ่าโอเคอ้าวตอนนี้ดูในมือตัวเองครับว่าใช่ลูกแก้วใสหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ลูกฉันขุ่นด้วยมีคนบอกว่าลูกฉันขุ่นด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว และในที่สุดครับเราก็ได้ผู้โชคดีที่จะมีโอกาสได้เข้าสู่ประตูวิวาห์กับบอสนะครับผม นะฮะ
คุณครูบอสนะคุณครูบอส
ไปเถิดทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์
เฮ้ยไม่ใช่
นี่ผู้โชคดีของเราในวันนี้ครับชื่ออะไรจ๊ะ
ผ่องศรีค่ะ
อาจารย์ผ่องศรีครับเป็นอาจารย์โรงเรียนบอสครับผม
น้อง ครูประจำชั้นของบอสขออนุญาตเรียกน้องผ่องศรีก็แล้วกัน จะได้ดูเอ่อเรียกน้องบอสน้องผ่องศรีดูน่ารักทั้งคู่อ่านะฮะตอนเป็นเรียนครูประจำชั้น
อ่า รุ่นเดียวกัน
น้องเนี่ยเวลาสมัยเรียนนี่เกเรเยอะไหมครับที่บอกคุณแม่ว่ามาเรียนมาเรียนเนี่ยเห็นหน้าบอสตอนเรียนบ้างไหมครับ
เรียนเขาเป็นหัวหน้าชั้น
เป็นหัวหน้าชั้นด้วย
หัวหน้าห้องที่งงที่สุดในโลกครับ
นะฮะทำไมถึงรักเด็กผู้ชายคนนี้ครับ คุณครูครับ
อ๋อเขาเป็นเด็กที่เรียบร้อยแล้วก็ซื่อๆ
ซื่อๆนะโอ้ ซื่อจริงมากเนี่ย
จริงจริงไหมครับ
พี่ นี่จริงขนาดนี้เรามอบเลยดีกว่านะครับนี่ฮะ
นี่ครับผม
มีของจะมอบให้ด้วยอันนี้นะครับผมนี่บอสเดี๋ยวบอสมอบให้
เปิดไฟได้ด้วยอันนี้เปิดไฟได้ด้วย
อันนี้เปิดไฟได้นะฮะแล้วถ้าปิดแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยลองปิดก่อน อันนี้เปิดไฟนี่เปิดไฟอ่านี่เปิด
นี่เปิด ตอนกลางคืนจะสวยมากครับผม
อ่า งั้นเราปิดไฟทั้งหมดดีกว่าครับจะจะได้ดูนะครับว่าอ้าวรบกวนพี่เยอะไปไหมครับปิดไฟบนเวทีนิดนึงครับพี่ครับ ไม่เยอะนะครับอ๋อขอบคุณครับเห็นไหมฮะมันจะสวยเห็นไหมครับอ่า มีเขียนไปด้วยนะครับนี่นะฮะขอบคุณ
มาก
ยินดีด้วยโอ้งงจริงๆด้วยนะครับงงงงจริงๆด้วยไม่ได้เขียนอะไรก่อนนะครับเออเอาบอสอ่านนิดนึงมีเขียนว่าอะไรบ้าง
ยินดีด้วยครับขอบคุณมากมากครับที่มาให้กำลังใจบอสในครั้งนี้นะครับ
และนี่คือคุณครูผ่องศรีครับผู้โชคดีคนแรกของเรา รับไปเลยครับรับไปเลยครับผมอ่า โอเคฮะคุณครูเชิญนะครับเชิญนะครับ อ๋อคุณครูอะไรนะฮะ ขออันใหญ่กว่านี้หน่อยได้ไหมครับ แหมจะมาขอเก็บของรางวัลอันใหญ่กว่านี้อ่ะ